ศรีสุรางตอนนี้หนีมาพร้อมด้วยสิงหรา
เสียงอะไร
อ้าว
โอ๊ยหญิงไป
แล้วไม่หยุดทำไมไม่ไปต่อเรา
ไปไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ยหญิงหญิงปวดท้องนะสิงห์ลา
ปวดท้อง
เดี๋ยวขอพักตรงนี้ก่อนนะ
ตายแล้วไอ้
โอ้ ย
บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วไอ้ตอนเล่นลิเกอย่าเพิ่งกินเยอะพอกินเยอะไอ้ตอนเล่นมันก็ปวดท้องไปดิ
โอ้ยมันไม่ได้ปวดแบบนั้นนะนะสิงห์ลา
เอ้า
โอ้
มันไม่ปวดแบบนั้นแล้วมันปวดแบบไหนล่ะ
ย มันปวดแบบบอกไม่ถูกอ่ะ โอ้
ตัวเองปวดเองยังบอกไม่ถูกแล้วใครจะไปรู้ด้วย
ย โอ้ย
องค์
ช่วยหญิงด้วย
องค์หญิงท้องมาประมาณแปดเก้าเดือน หรือว่าจะปวดแบบจะคลอดลูก องค์หญิงพุทธข้ามันปวดแบบว่าต่ำลงต่ำลงไหม
จ้า ใช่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 ปวดอย่างนั้น
แบบทวงๆอ่ะ
ใช่เลยใช่เลย
เอ้ย จะคลอดลูกปะเนี่ย
ไม่รู้
เคยเคยคลอดลูกไหม
ไม่เคย
ขอเดชะ แล้วไอ้ประกิตลูกใคร
ในในเรื่องไม่เคย
เหรอ
เออ
นอกเรื่องนี้แล้ว
อืม
ดูที่น่ะ
โอ้
ไอตอนทำกันไม่ให้ฉันช่วยหรอกมามาใช้ช่วยตอนคลอด
ย
แม้ถ้าให้ช่วยตอนทำเนี่ยฉันช่วยเต็มที่เลยอย่างงี้
เออ
ให้ทำอะไร
ช่วยก่อนแล้วหญิงไม่ไหวแล้วหญิงหญิงปวดท้องเนี่ย
อ่ะรอก่อนเดี๋ยวให้ช่วย
โอ้ยถ้าสิงหราจะให้รออะไรอีกเล่าตอนนี้ก็มีท่านคนเดียวแล้ว
ก็เดี๋ยวแป๊บเดียวไง
ถ้าท่านไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย แล้วดูสิเนี่ย แล้วยังจะหนีไปอีกเนี่ยมาด้วยกันสองคนแท้ๆเลยท่านสิงหรา
เอามาเนี่ย
เฮ้ย นี่อย่าบอกนะ ว่าจะผูกคอตายหนีใช่ไหมเนี่ย
โอ้สู้มาจนจะรอดแล้ว ใครก็จะมาผูกคอตาย
เนี่ยไง
ที่ทำแบบนี้อ่ะทำแบบไอ้เต่าอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะจ๊ะ
ก็คือเรื่องม้าทองไอ้เต่าเขาทำมาช่วยคลอดลูกเนี่ย เคยดูไหมเนี่ยลิเกเนี่ย
โอ้ย
ไม่เคยดูลิเกเลย
ไม่เคย
โอ้
โอ้
เนี่ยที่ทำแบบเนี้ยนะคือว่าบ้านเนี่ยที่เนี่ยมันไม่มีขื่อไม่มีแปรก็หม่อมเลยจะมาเป็นขื่อมาเป็นแปรให้โดยการให้องค์หญิงจับผ้าผืนนี้แล้วก็ดึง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 เด็กก็ออกเองแน่
ย จ้า จ้า อ๋อ พอดึงปุ๊บนี่ออกเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นหญิงลองดึงเลยนะ
ดึงเลย
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยวเบาเบา
โอ้ยโอ้ยไม่ออกเลยเนี่ย
มันไม่ออกหรอกดึงอย่างเงี้ยจะตายเอา
เอาเอาลิเกมันก็ต้องสมจริงสมจังสิ
มันดึงจริงจังไปมัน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 ใช่แล้ว
แหม แค่นี้ทำเป็นไม่ไหวยังว่าเลยสิคุณแม่เจ้าขาเดี๋ยวนี้เพลงน้องเอ็กก็ดังแล้วนี่อ๋อออกเพลงด้วยนะ โอ้ยขับรถเบนซ์ป้ายแดงเลย ขับรถเช้ารถเย็นบ้านช่องไม่กลับทำไมเรี่ยวแรงไม่มีเลยไงฮะ
เอาทำไมล่ะมึงหึงกูไง
โอ้ยโอ้นี่เดี๋ยวล็อกชายหาดอีกคืนเนี้ยโอ้ย
เดี๋ยวไปโปรโมทเพลง
โอ้ยมันไม่ ออกเนี่ย
แน่
โอ้
ไม่ต้องแล้วไอ้ไอ้ดิ้นแบบเนี้ยไม่ออกหรอก
ย
เดี๋ยวคอหักพอดี ลูกลิเกก่อนจะออกมันต้องร้องอะไรสักหน่อยนึง
แล้วมันร้องยังไงอะจ๊ะ
เอาก็ร้องก่อนคลอดลูกไง
โอ้ไม่เคยโอ้ย
จริง ๆ แล้วเด็กนะนะเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้ออกยากออกเย็นขนาดนั้นหรอกเด็กอะแล้วไหนลองถามเด็กเด็กเด็กจะออกไหมเดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยวจะเอาเข้านะ
โอ้ย
เอาผ้าเข้าไปเก็บข้างในนู้น
เดี๋ยวช่วยก่อน
อ่ามาเดี๋ยวร้องก่อนให้ฟังแล้วก็ร้องตามนะถ้าร้องตามก็เด็กออกง่ายนะ
จ้า จ้าโอ้ยจ้า
ฟังนะ ปวดปวดท้องร้องข้างไม่มีใครหนุนหลังอย่างนี้ต้องตายแน่ๆ
จ้า โอ้ย
เอาเลยร้อง
ว่าปวดท้องร้องข้างไม่มีใครดูหลังนี้ต้องตายแน่
โอ้ย
โอ้ยไม่ออกอะ
เอางี้เอา
โอ้ย
เอาทางใครทางมันเลย
โอ้ย จ้า
ร้อง
โอ้ย
ร้องเลย
ว่าเจ็บอะไรไหนเล่าก็คงไม่เท่า เจ็บท้องแม่ควรรำรำร้องให้ลูกในท้องคลอดง่ายแม่รักลูกแท้จริงไม่ว่าเป็นหญิงหรือชา
อ่า
ย
และแล้วองค์หญิงก็ประสูติ
เดี๋ยว เฮ้ย เสียงเด็กแล้วอะโอ้ยโอ้ย
ยังไม่เห็นตัวเด็กครับ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเด็กร้องแล้วอะออกเลยใช่ไหมพี่เจ้าค่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
กระหม่อมขออนุญาตนะ
จ้าโอ้ยโอ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร
สิงห์ลานี่จะทำอะไรเนี่ย
ก็หาเด็กไง
หาเด็กแล้วมาหาอะไรตรงนี้
อ้าวแล้วเด็กมันออกตรงไหน
เอ๊ะ
มันก็ต้องหากันพักนึงละวะ
โอ้ยมันพุ่งแล้ว
โอ้โหล้านเรื่อง
มันพุ่งแล้ว
เฮ้ย
ฮะพระสิงห์ลา
เดี๋ยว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 
ว้ายตายแล้ว
โอ้ย
ไอ้คนใจร้ายใจดำที่แกจะฆ่าลูกฉันใช่ไหมเนี่ย
ตัดสายสะดือ
โอ้ยพระสิงห์ลาหญิงขอบใจมากนะ ที่ช่วยเหลือลูกของหญิงเอาไว้ แต่ตอนเนี้ยหากแม้ว่าหญิงจะพาลูกไปด้วย ก็คงจะไปไม่รอดแน่ๆถ้าอย่างนั้น หญิงขอฝากลูกไว้ท่านดูแลทำมาลงนี้ให้ลูกของหญิง ใส่ติดตัวไว้ตลอดเวลานะ หากแม้ว่าหญิงกลับมาพบลูก จะได้จำได้ว่าเด็กคนนี้ คือลูกของหญิง
ได้พระเจ้าค่ะ
ไอ้สิงหราที่อุทยานหลวงยังไม่หนำใจอีกเหรอ
มึงรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร จะตามตรงล้างตรงผานกูไปถึงไหน
ก็จะเอาเยอะจะหาไม่นะเว้ย
เข้ามา มา
สิงหมาก็ไม่ยอมรับตาม และแล้วสิงสาราก็ได้รับบาดเจ็บ
ไอ้คนของใคร
และฉากนี้